สวัสดีค่ะพบกับ AeAon Land42 อีกแล้วนะคะ วันนี้เอจะพาไปดูที่นะคะ 8 ไร่ 1 งาน 51 ตารางวาอยู่สระสี่มุมกำแพงแสนนครปฐมนี่เองนะคะ เดี๋ยวมาตามเอกันไปดูเลยค่ะว่าที่นี่จะมีอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้เอก็กำลังจะบินดูที่นะคะในมุมสูงนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นรูปแบบไหนซึ่งเอบอกได้เลยว่าสวยมากเพราะที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ นี่เดี๋ยวค่อยๆดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ที่สวยจริงๆค่ะ ด้านข้างก็จะมีการทำบ่อกุ้งนะคะ บ่อกุ้ง แล้วก็อยากจะบอกว่าที่ผืนนี้นะคะ ติดถนน เดี๋ยวเอจะแพนไปให้ดูนะคะ นี่ติดถนนนะคะ ติดคลองชลประทานด้วยนะคะ คลองใหญ่ด้วย แล้วก็ห่างจากถนนไม่เยอะเลยค่ะ ห่างจากถนนมาลัยแมนประมาณ เอจำไม่ได้แล้วประมาณกี่กิโล แต่ว่าไม่ไกลค่ะขับมาไม่ไกลนะคะ นี่ก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ มุมกว้างสวยจริงๆค่ะ แต่ว่าถนนเนี่ยจะสูงกว่าที่เนี่ยขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ยาวเลยเป็นธรรมชาติและสวยมากนะคะ ถนนสาธารณะ ติดคลอง มีไฟพร้อมนะคะ ครบครันนะคะ ใครสนใจที่ผืนนี้นะคะ สามารถติดต่อเอนะคะ ผ่านเพจหรือว่าโทรมาหาเอได้ที่เบอร์ 0995562426 นะคะ เอจะพาไปชมพื้นที่จริงนะคะ ตรงนี้ หรือติดต่อถามได้ที่เพจนะคะ Land42 นะคะ สวยจริงๆ เนื้อที่ 8 ไร่ 1 งาน 51 ตารางวานะคะ อยู่อำเภอโทษทีค่ะ อยู่อำเภอตำบลสระสี่มุมอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ ดูมุมกว้างจะเห็นบรรยากาศ เห็นคลองนะคะ แล้วก็มีถนน ชัดเจนนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ เจ้าของที่นะคะ ขายอยู่ที่ไร่ละ 800,000 บาทนะคะ ที่มีโฉนดนะคะตรงนี้ โอ้โห สวย สวยมาก ทุกคนก็จะบอกว่าสวย อยากเก็บไว้เองเหมือนกันค่ะ <laughs> อยากเก็บไว้ทุกที่เพราะว่าที่ในมือนี้สวยมาก สวยทุกแปลงเลยนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเอมาได้นะคะ ที่เพจ Land42 นะคะ หรือติดต่อเอที่เบอร์ 099-556-2426 นะคะ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษานะคะ เรื่องรับฝากที่ดินแล้วก็อสังหานะคะ สุดยอดมาก แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน เจอกันในไลฟ์ต่อไปค่ะ